อ่ะนี่สิ คราวนี้ในส่วนของการเขียนสมมติฐานในการวิจัยเนาะอาจารย์มาขยายความนิดนึงค่ะที่อาจารย์อธิบายไปทั้งหมดทั้งมวลนะคะอาจารย์จะใช้ ส่วนในในส่วนของตัวอย่างนะคะต่อเนื่องกันกับชื่อเรื่องของการสร้างกรอบแนวคิดในเชิงปริมาณนะคะซึ่งเป็นกรอบแนวคิดในเชิงอธิบายเนาะคราวนี้นะคะจากชื่อเรื่องเนาะเดี๋ยวอาจารย์ยกมานิดนึงนะคะนี่คือจากชื่อเรื่องงานวิจัยเนาะ ก็จะมีงานวิจัยที่เขียนว่าคุณภาพนะการบริการค่ะ แบบหนึ่งคุณภาพการบริการนะคะที่มีผลต่อการเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมายจังหวัด นครราชสีมาเวลาที่เราจะมาเขียนสมมติฐานการวิจัยเนี่ยเราจะเขียนแบบนี้ค่ะอาจารย์ขออนุญาต เอาไว้หน้าหนึ่งเนาะ อ่ะจะเขียนแบบนี้นะ เอส ศูนย์ ค่ะที่เราเรียนมานั่นแหละค่ะ เอส ศูนย์ เนี่ยนะก็จะบอกว่าค่ะ คุณภาพการบริการค่ะการท่องเที่ยวค่ะ ไม่มีผล นะต่อการเยี่ยมชม อุทยานประวัติศาสตร์ค่ะ แบบหนึ่ง พิมายจังหวัด นครราชสีมาเห็นไหม ถ้าเป็น เอช หนึ่ง ล่ะ อันนี้คือสมมติฐาน เอส ศูนย์ คือสมมติฐานหลักเนาะหรือว่าสมมติฐานว่างค่ะก็จะแสดงให้เห็นว่าไม่มีผลนะ นะถ้า เอช หนึ่ง ล่ะ เอช หนึ่ง ก็จะเขียนว่าคุณนะคุณภาพ การบริการค่ะ การท่องเที่ยวค่ะส่งผลนะ เชิงบวกอันนี้มีทิศทางนะ อันนี้มีส่งผลและและบอกอีกว่าเป็นทิศทางส่งผลเชิงบวกต่อการ เยี่ยมชม อุทยาน ประวัติศาสตร์ พิมาย จังหวัดนครราชสีมา นะจบไปแล้วค่ะนี่ เอส ศูนย์ เอช หนึ่ง ค่ะ เห็นไหมอันนี้ก็คือส่งผล อันนี้คือ เอช หนึ่ง นะมีผลท่านี้ถ้าผลการศึกษาออกมาปรากฏว่าอ่าปฏิเสธ เอช ศูนย์ แสดงว่า ไม่ยอมรับอันนี้นะปฏิเสธ เอช ศูนย์ ก็คืออันนี้ไม่ใช่ยอมรับ เอช หนึ่ง ก็คือตัวนี้ค่ะที่ความหมายของเราปฏิเสธ เอช ศูนย์ ก็คือ O ปฏิเสธ เอช ศูนย์ ยอมรับ เอช หนึ่ง แสดงว่านะ คุณภาพการบริการการท่องเที่ยวส่งผลในเชิงบวกนะคะต่อการเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมายจังหวัดนครราชสีมาเห็นไหมภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จบไปละนะคะนี่แล้วถ้าในกรณีที่เป็นเพศอายุอาชีพล่ะอาจารย์เพศอายุอาชีพเนาะถ้าใครที่อยากจะเอานี่มาใส่ก็เป็น เอช ศูนย์ นะคะแล้วก็ พิมพ์ว่านะ ลักษณะนะ ทางประชากรศาสตร์ค่ะ ของผู้เยี่ยมชมนะคะ อุทยาของผู้เยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ค่ะ พิมายค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้แก่ค่ะเพศค่ะ อายุอาชีพค่ะ ระดับการศึกษา ค่ะ รายได้ เฉลี่ยนะต่อเดือนค่ะ เดือน ไม่มีผลต่อนะการเยี่ยมชมค่ะ ไม่มีผลต่อนะคุณภาพแล้วกันค่ะคุณภาพการบริการค่ะการท่องเที่ยว นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะพอ เอช หนึ่ง ปุ๊บแล้วก็คัดลอกตัวนี้นะคะมา นี่ เอช หนึ่ง ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะคะ เอช หนึ่ง ค่ะ เยี่ยมชมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด จากไม่มีผลก็กลายเป็นว่ามีผลแค่นี้เองค่ะ มันก็จะกลายเป็นปฏิเสธ เอช ศูนย์ หรือว่ายอมรับ เอช หนึ่ง หรือว่านะยอมรับ เอช ศูนย์ ปฏิเสธ เอช หนึ่ง ตามที่พวกเราเรียนนะคะนี่คือความเป็นจริงที่เขาเอามาใช้จริงๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละบริบทเนาะว่าเราจะใช้เอามาใช้อย่างไรค่ะ คราวนี้ถ้าเป็นกรณีที่พูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะเวลาที่เราจะมาเขียนนะ เรื่องของสมมติฐานของการวิจัยนะคะ ในกรณีของความสัมพันธ์เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะอาจารย์วางก่อนค่ะ ความสัมพันธ์ค่ะระหว่างคุณภาพการบริการ ก็จะได้เป็น เอช ศูนย์ ละค่ะ เอช ศูนย์ เหมือนเดิมค่ะ เอช ศูนย์ ว่ายังไงนะคะ คุณภาพค่ะการบริการการท่องเที่ยวค่ะ ไม่มีความสัมพันธ์ กับนะ การเยี่ยมชม อุทยาน ประวัติศาสตร์ค่ะ พิมายจังหวัด นครราชสีมาเห็นไหมแล้ว เอช หนึ่ง ล่ะในเมื่อข้างบนบอกว่าไม่มีความสัมพันธ์เห็นไหม นี่อันนี้คือมีอันนี้คือมีทิศทางนะเอ่อส่งผลและมีทิศทางด้วยนี่คือเชิงบวกเห็นไหมอันนี้มีผลเฉยๆแต่ไม่มีทิศทางเพราะไม่ได้บอกว่าเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบแต่อันนี้คือความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มีแค่สองอันก็คือไม่มีความสัมพันธ์กับมีความสัมพันธ์นะคะก็จะเป็น เอช หนึ่ง นะก็จะกลายเป็นคุณภาพเดี๋ยวอาจารย์ขี้เกียจพิมพ์เนาะ ขออนุญาต copy นะคะนี่นะคัดลอกแล้วก็มาวางค่ะนี่ก็จะเป็นคุณภาพการบริการการท่องเที่ยวนะคะมีความสัมพันธ์นะ เราไม่ได้มีความสัมพันธ์แค่นั้นเอาความสัมพันธ์เชิงบวกไปด้วยนะคะมีความสัมพันธ์นะ เชิงบวกค่ะ กับการเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์ พิมายจังหวัดนครราชสีมาเห็นไหม นี่มีสองอันนะอันนี้นะมีผล มีผลในเชิงที่มีทิศทางหรือไม่มีทิศทางนะคะมีผลถ้ามีทิศทางก็มีทิศทางเชิงบวกกับเชิงลบค่ะถ้าไม่มีทิศทางเนาะก็จะมีผลเฉยๆเห็นไหมนี่คือ เอช หนึ่ง ค่ะอ่าคราวนี้ถ้าเป็นสมมติฐานนี่คือสมมติฐานหลักอันนี้คือสมมติฐานเลือกค่ะอันนี้ถ้าในกรณีที่เป็นความสัมพันธ์ก็จะไม่มีความสัมพันธ์กับมีความสัมพันธ์เชิงบวกหรือเชิงลบก็แค่นี้ค่ะนี่คือวิธีการเขียนคราวนี้เวลาที่เราไปทำเนี่ยนะเวลาที่เราตั้งสมมติฐานปุ๊บเราก็ต้องใช้สถิติค่ะในการวิจัยค่ะมาตอบคำถามนะก็เป็นสถิติของแต่ละคุณสมบัติค่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงว่า ในบทถัดไปเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการเลือกใช้สถิติค่ะว่าเฮ้ยถ้าเป็นตัวเนี้ยเราควรที่เลือกใช้อะไรนะคะมันถึงจะตอบคุณสมบัตินะตอบสมมติฐานในการวิจัย หลายคนถามว่าอาจารย์ไม่ใช้ไม่เขียนสมมติฐานในการวิจัยได้ไหมได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือ เนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่ สามจุดหนึ่ง นะคะพูดถึงเรื่องของ รายละเอียดเนาะทั้งหมดค่ะที่เกี่ยวข้องค่ะแบบหนึ่ง สามจุดหนึ่งนะเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพูดถึงเรื่องของตัวแปรก็คือสิ่งที่เรากำลังศึกษาการคัดเลือกตัวแปรแล้วก็กรอบแนวคิดนะแล้วก็สมมติฐานสำหรับการวิจัยค่ะแล้วก็เดี๋ยวภาคต่อนะก็จะเป็นเรื่องของสถิติเบื้องต้นสำหรับการวิจัยในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ สามจุดสอง ค่ะ